สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา ลองสนามใหม่กันนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสนาม rikujo นะครับ เป็นอีกสนามหนึ่งในเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้ที่เขาได้ทำเวฟแรมใหม่นะ เลยมาลองกันสักหน่อย ปกติเขาจะเล่นกันตอนเย็นนะครับ แต่ผม ไม่มีเวลาตอนเย็นก็เลย ชวนน้องๆมาเล่นกันตอนเช้านะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นส่วน ที่เขาทำใหม่นะครับ ก็จะมี แหลมที่ลาดเอียง ฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งที่ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝั่งเวฟแรมนะครับ อันนี้เป็นลาดเอียงเนาะ เอียงเฉยๆ อันนี้ก็จะเป็นเวฟแรมก็จะมีโค้งๆเป็นคลื่นสักหน่อยนึง ก็เป็นอีกสนามหนึ่งที่ได้คุณภาพนะ มีมาตรฐานนะ อ่า เป็นสนามเรียบ ใครมาเชียงใหม่ก็ต้องมาลองเล่นนะครับ
โทษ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 
สนามนี้ รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ
อะไร
ต่อไปเราจะขึ้นไปลองเวฟแรมกันครับ ยาวสิบห้าเมตรหรือเปล่า จำไม่ได้ <laughs> อ่า อันนี้ก็น้องอาร์มนะ ก็ปกติที่ผมเล่นก็จะเล่นอยู่ที่ ขับคาร์ฟวิ่งเนาะ เพราะว่ามันมีร่มแล้วก็ ผมสะดวกตอนกลางวันด้วย ตอนเย็นไม่ค่อยว่างนะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น ลองเล่นกันนะครับ ก็สนามเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ ยังมีบางส่วนที่ยังไม่เสร็จ แต่ก็เว็บแรมเล่นได้แล้วนะครับ
ย่อไว้ย่อไว้ มองกลับมา
อืม ก็ อันนี้ก็น้องอาร์มเล่นนะครับ ก็ขึ้นลงปกติ ก็มีสนามบาสให้เล่นด้วยนะครับ เด็กๆมาเล่นกัน
เอ้ย
อันนี้ผมเอง ก็ ขึ้นลงปกติให้ชินก่อนนะครับ เพราะอันนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนานมากแล้ว ประมาณ สองสาม อาทิตย์ครับ ก็ยังไม่กล้าฟาด สแนปเท่าไหร่ ก็ปกติครับ สนามใหม่ก็ขึ้นลงให้ชินก่อนนะ <laughs> ก็ลงไป ให้ชินก่อนว่าความสูงประมาณไหนเราจะสแนปได้ อันนี้ก็เป็น อีก อีกบ่อหนึ่งครับ เวฟแบงค์ อันนี้ก็เล่นสนุกเหมือนกัน ก็จะมีช่วงที่ให้ เราได้ไอ้พักแล้วก็คิดว่าจะทำท่ายังไงบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเล่นสนุกอีกแบบหนึ่งนะครับ ค่อนข้าง สนามค่อนข้างมีให้เล่นเยอะนะครับ อันนี้ก็เคยเล่นแล้ว อ่า อันนี้ก็จะให้ดูความชันแล้วก็ความสูงของสนามนะครับ อ่า เดินดูให้ดูเรียบๆ ฝั่งนี้จะเป็นเวฟ เป็นคลื่นนะครับ เป็นโค้งหน่อย แล้วอย่างนี้มันมี เฉียงๆนะครับ เวลาขึ้นมันก็จะกระตุกนิดนึง ตึ๊ก อะไรอย่างเงี้ย มันก็ ที่จริงน่าจะทำลาดเอียงอีกนิดนึง แต่ก็เล่นได้ครับ สนุก อ่า ก็มีสนามบาสให้เล่นกัน ระหว่างรอเพื่อนๆ แล้วก็มีร้าน surf break นะครับ ขายกาแฟโกโก้อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ก็มีไว้ให้บริการนักเซิร์ฟนะครับ แล้วก็ขนมที่นี่ก็อร่อยมากนะครับ โกโก้ก็อร่อย ผมชิมแล้ว ก็ว่างๆ ใครมาเชียงใหม่ก็แวะมาเล่นกันนะครับ หรือว่าชาวเชียงใหม่ก็แวะมาเล่นกันได้นะครับ ที่สนาม เร็วๆนี้จะมีจัดแข่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ